พี่ติ๊ก
เก้า
เฮ้ยอ่ะ
เฮ้ย
นี่
ถ้าดู
ปอกดกด stop เนี่ย
ไม่เห็น ถ่ายด้วย
เอ้าพี่ตั้มยิ้มหน่อย
แรงลามดีว่าหรอ
เฮ้ยขึ้นแรงเว้ย มาแล้วโยนตอนใครมาแล้วก็ลอย
เขาอยาก
โอ้ผมถ่ายตั้งนานแล้วเนี่ยพี่สามสิบหกสามสิบเจ็ดวิแล้วเนี่ย ไอ้ยะท่าสวย เอ้าแล้วถึงนี้ผมใครจะถ่ายแล้วเนี่ย พี่ติ๊กเยี่ยม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ต้องไม่ต้องตัดเอา ไม่ต้องตัดเอา
เย็นเย็น สามสองหนึ่ง
ผมมั่งผมมั่ง
เฮ้ยยะ เอาอันนี้แหละ
ตอนเดียว
ได้ไหมที ได้ไหม
มึงถ่ายยังเนี่ย
ตังดิ
โอ้ยมาลำบากไป
ไม่ไม่เอาวิดีโอ
ถ่ายรูปเหรอ
วิ่งดิ พี่ตั้ม ไปไหน
เอาลงน้ำดีกว่าปะ ตอนมึงยืนกูถ่ายแล้ว
แล้วก็
เออเอากลางอากาศอะกูจะถ่ายให้
ชัตเตอร์ไม่ทันนะ
เออมึงโดด
ถ่ายไว้ก่อนนะถ่ายกดแล้วก็บอกผม
เออ เอากูกดแล้ว โดดดิ
น้ำหนึ่งสองสามกดดิ
โอ้กูกดตั้งนานแล้ว
อ่ะครับดิ
หนึ่งสองสาม
กด
เหี้ยพี่เห็นตะแขนอยู่พี่หาซุปดากมึง เดี๋ยวดิ ทหาร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องมั่วกล้องมั่ว
นี่เสียวตรงหยุดนี่แหละกูจะไปแล้ว
เออ
เออเออเออ
อะไร
เอาดิไปดิ
เฮ้ยเขาถ่ายไม่ได้โดนเลยเว้ย
ไอ้ โอ้
มามา ไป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 
เออสูบเรือโดดน้ำ
ประกาศเลยครับตอน สุชาติครับ
เอารอบนี้รอบนี้เอา
มังกรจะเล่นน้ำ
มังกรเล่นน้ำครับ
รอบนี้เอา
สุชาติสุชาติ
ทหารสุชาติ
เดี๋ยวมึงไปเถอะ
แรง
ดูมันบ้าครับดูมันบ้า
อุ้ยเหนื่อยแล้วเว้ย
สุชาติน้ำแรง
ไปคนที่สอง
เฮ้ยเช็ดมือเช็ดมือเสื้อเสื้อบ้าง
เดี๋ยวคุณก็รู้ว่ามันเหนื่อยเป็นไง
เปียกว่าใช้มือเซยมา
ไม่เป็นไร
มือไม่เป็นโทรศัพท์เป็น
ไม่
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะหัวชนเรือแล้วเว้ย
มาด รอกูด้วยดิ ชีวิตนี้มันเศร้าเหลือเกินเจอกันชาติหน้าแล้วกันนะ
เอ้ายังไม่ขึ้น ขึ้นมาแล้ว อ้าวคนต่อไป คนต่อไปครับใครครับ
ไปแล้ว
แกเสื้อ
นี่นี่นี่สันนิพงษ์เนี่ย
ไปเลยพร้อมแล้วไปเลยครับ
ตรงนี้นะ
พร้อมแล้วไปเลย คนกันหนกครับไปอีกแล้วคนหนึ่ง สอง
หมดแล้ว
ยังไม่ขึ้นครับขึ้นมาแล้ว
หัวโผล่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโทษครับพี่ ไปครับ
ต้นระวังปลาตอด
คนอภิชาติตอนนี้ <laughs> ถังขี้มูกครับ เฮ้ย ใครจะเป็นคนต่อไปครับ
ไม่ไหว
อ๋อ พูดพูดพูดอะไรหน่อยครับก่อน
อภิสิทธิ์ขออนุญาตดำน้ำครับ
เอาไป คนเบือบ สักพักพี่สักพักเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เอาเลย
วัวกล้องมั่วปะ
เอาเลย
ไปแล้วครับพี่เฮงครับ
ไป
ยังไม่โผล่เลยครับโอ้ยโผล่แล้ว
ดีไปดี
โอ้ยชาวจีนหรือเปล่าเนี่ยจอมยุทธนี่หว่า เฮ้ย ลายปล่อยเลยอ่ะ
ไปเลย
ช่วยไม่ได้
ไปดิ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
หัวเรือโดดมาแล้วตรงนี้โดดไม่ได้
เกงไม่เหมาะสมหลุด
โอ้ย
เอาแม่พี่ต้อม
พี่ไปแล้วสอง วิดีโอเหนื่อยแล้วเนี่ยวิดีโอเหนื่อยแล้ว พูดอะไรสักหน่อยไหมครับล่ำลาสักหน่อยอุ้ยกล้องมัวพี่เดี๋ยว กล้องมัวกล้องมัว
เรือยังโดดแล้ว
เอาอีกดิ เขาไปคนละรอบสามสี่รอบแล้วเนี่ย
พุ่งแหละพุ่งลงไปเลย
เออกูถ่ายวีดีโอให้เลยเนี่ย